สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูดูหนังนอกกระแสนะครับ ก็เป็นรายการที่จะรีวิวหนังนอกกระแสดีๆนะครับ ที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูหรือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจนะครับ ผมก็จะไปดูแล้วมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับ ส่วนหนังในคราวนี้นะครับ คือเรื่อง The Witch อาถรรพ์แม่มดโบราณนะครับ เอ่อ เรื่องย่อเนี่ยก็เกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่สวนไร่นาของตัวเองนะครับ แล้วก็แต่ครอบครัวนี้พื้นฐานนะเป็นคนยากจนนะครับ และมีวันหนึ่งนะครับ ลูกคนเล็กของบ้านนี้นะครับ ก็อายุประมาณแบบเด็กทารกนะครับ ประมาณสองสามขวบเนี่ย อยู่ๆก็หายตัวไปอย่างลึกลับนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับ ก็ทำให้ครอบครัวนี้รู้สึกว่าโดนต้องคำสาปจากแม่มดนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยก็ยังมีอีกเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะครับ ที่ทำให้รู้สึกว่าครอบครัวนี้นะครับ เหมือนเจอกับคำสาปหรือว่าเจอกับเหตุการณ์แปลกๆอยู่ตลอดเวลานะครับ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ ทำให้ครอบครัว
What went we out into this wilderness to find?
นี้นะครับเริ่มแตกแยกเริ่มมีความสงสัยกันนะครับ ว่าใครคือแม่มด
Leaving our country,
เรื่องย่อก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
kindred.
อ่า คราวนี้เรามาเล่าเรื่องความรู้สึกที่ได้ดูแล้วก็สปอยกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ผมได้ดูเรื่องนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังที่ทำบรรยากาศได้อึมครึมแล้วก็สยองขวัญมาก ทั้งๆที่ไม่ได้มีผีไม่ได้มีเลือดหรือว่าอะไรที่มันทำให้ดูหยะแหยงหรือว่าน่ากลัวนะครับ แต่ทำบรรยากาศได้ชวนขนหัวลุกมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องภาพหรือว่าสาวประกอบนะครับทำได้ขนหัวลุกมากๆ ซึ่งประเด็นของหนังเรื่องนี้นะครับ ผมว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเป็นแม่มดหรือว่าเป็นแม่มดแล้วทำอะไรได้นะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้ความเชื่อเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนคนไปได้มากขนาดไหน ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับ ก็จะมีการตีความหนังในหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งผมก็รู้แค่บางส่วนนะครับ อย่างเช่น
You've cursed this family.
เรื่อง แพะดำเนี่ย มันก็เปรียบได้กับเหมือนพวกซาตานนะครับ แล้วอย่างพวกกระต่ายเนี่ยก็อาจจะพูดถึงความผิดบาปในด้านกามารมณ์นะครับ ซึ่งพอสุดท้ายเนี่ยหนังมันก็รู้สึกจะบอกกับคนดูว่าในครอบครัวไม่มีใครเป็นแม่มดเลย แต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เขากลัวเนี่ยกลับมาทำลายครอบครัวของเขาเอง พอนางเอกเนี่ยไม่เหลือใครแล้วนะครับ ก็เลยหันเข้าหาซาตานนะครับ ก็คือเหมือนแบบไปคุยกับแพะปีศาจแล้วก็เหมือนแบบอยากเป็นแม่มดแล้ว คือทั้งๆที่กูไม่ได้เป็นน่ะ แต่มึงจะยัดเยียดให้กูเป็น ซึ่งนางเอกเนี่ยจะโยนจะโดนยัดเยียดตลอดว่าเออมึงเป็นแม่มด
God, my Lord, I now begin.
เป็นตัวทำให้ครอบครัว
Oh, help me and I'll leave my sin.
เอ่อแตกอะไรเงี้ย เออซึ่งพอนางเอกมันไม่เหลือใครแล้วเนี่ย มันก็ไม่รู้จะพึ่งใครก็เลยคิดว่าเอองั้นกูไปเป็นแม่มดเลยดีกว่า ซึ่งสุดท้ายเนี่ยผมว่านางเอกก็ได้เป็นแม่มดสมใจนะครับ แต่คำถามก็คือแล้วไอ้ก่อนหน้านี้ที่มึงบอกว่านางเอกเป็นแม่มดเนี่ยคือมันไม่ได้เป็น แต่มึงมาใส่ร้ายคน อื่น
Shall be from evil I will turn to thee.
แล้ว ก็ ทำให้ครอบครัว มันแตกแยก
None ever shall destroy my faith, for I repentant thou shalt be.
กันเนี่ยคืออะไร คือมันเหมือนคนใน ครอบครัวมันต้องปรับความเข้าใจ
O God, my Lord, I now begin. Oh, help me and I'll leave my sin.
กันไม่ใช่ ว่า มีอะไรก็จะผลักคนคนนั้นเป็นสิ่งชั่วร้ายเป็นแม่มดนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับ ผมให้เก้าคะแนนเลยนะครับ ก็ผมว่ามันเยี่ยมในหลายๆอย่างไม่ว่าจะการถ่ายทำหรือว่าซาวประกอบนะครับทำให้หลอนได้โดยที่แบบไม่ไม่ต้อง
Repentant now shall be.
มีผีหรือว่ามีอะไรโผล่มานะครับ
From evil I will turn to thee.
ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมชอบมากๆเลยก็เพื่อนๆลองไปหาดูได้นะครับผมว่าไม่ผิดหวังแต่หนังมันอาจจะดำเนินไปอย่างเรียบๆช้าๆหน่อยถ้าใครชอบหนังแนวนี้นะครับผมว่าโดนครับและถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมไปดูหนังเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบดูหนังนอกกระแสเหมือนกันนะครับก็ฝากกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับและคราวหน้าผมจะมารีวิวหนังนอกกระแสดีๆให้เพื่อนๆฟังนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Shall destroy my faith, for I repentant now shall be. O God, my Lord, I now begin. Oh, help me and I'll leave my sin. For I repentant now shall be. From evil I will turn to thee.